สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการสร้างกราฟในโปรแกรม Word 2007 กันนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนนะคะ ก็คือการเปิดโปรแกรมนะคะ โดยไปที่ Start คลิกเลือกโปรแกรม คลิกเลือก Microsoft Office คลิกเลือก Microsoft Office Word 2007 ค่ะ เมื่อเราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาเริ่มสร้างกราฟกันเลย โดยไปที่แถบเครื่องมือแทรกค่ะ เมื่อเราคลิกที่แถบเครื่องมือแทรกแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีคำสั่งนะคะ ที่ชื่อว่าแผนภูมินะคะ ให้เราคลิกเลือกเลยค่ะ เมื่อเราคลิกเลือกคำสั่งแผนภูมิแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ามีรูปแบบหลายรูปแบบเลยนะคะ ให้เราได้เลือกกันนะคะ ในที่นี้ดิฉันก็ขอเลือกแบบคอลัมน์นะคะ เมื่อเราได้รูปแบบที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ให้เราคลิกตกลงค่ะ เมื่อคลิกตกลงนะคะ ก็จะมีหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งเด้งขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นหน้าต่าง Microsoft Office Excel นะคะ ก็คือว่าจะให้เรากรอกรายละเอียดนะคะ ลงไป ในที่นี้ฉันก็จะทำเป็นส่วนสูง หนัก รอบเอว นี่ก็จะเป็นชื่อคนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ตัวเลขลงไปเลยนะคะ160 170 เมื่อเรากรอกข้อมูลที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราปิดหน้าต่างของ Microsoft Office Excel ออกนะคะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้แผนภูมิหรือว่ากราฟนะคะ ถ้าเราต้องการนะคะที่จะแก้ไขกราฟนะคะ โดยที่จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นเราก็สามารถทำได้นะคะ โดยการดับเบิลคลิกไปที่ กราฟหรือแผนภูมินะคะ ที่เราสร้างไว้นะคะ จะเห็นว่ามีแถบเครื่องมือนะคะ ที่ชื่อว่าเครื่องมือแผนภูมินะคะ แล้วก็จะมีคำว่าออกแบบนะคะ ก็ให้เราทำการเลือก รูปแบบ สีของแผนภูมินะคะ ที่เราต้องการตามใจชอบได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ แผนภูมิหรือกราฟนะคะ ที่เราต้องการนะคะ เพียงเท่านี้นะคะก็เสร็จสิ้น ขั้นตอนของการสร้างกราฟหรือแผนภูมิในโปรแกรม Word แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ